สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้า ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หก สี่ กับ สอง แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด สี่ก็ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ หก สี่ แปด สองก็ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด ถ้าจะเบิ้ลเบิ้ลในตัวเด้อ สอง สอง สี่ สี่ หก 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 แปด แปด นะ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะวันนี้ ต่อไปพิเศษตัวเด่น เจ็ด กับ ศูนย์ แปด กับ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด จับคู่นะ ถ้าเป็นไล่ศูนย์ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สามตัวก็ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สามตัวเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ถ้าไม่ชอบที่เราเขียนให้นะ ต่อไปปกติตัวเด่น ปกติกับพิเศษ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี ได้วันนี้ แปดกับเก้าก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง แปด สอง เก้า สอง หก แล้วก็ สี่ แปด สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับหก ตัวรองก็คือ ห้า กับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก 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 แปด ห้า หก แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ สี่ หก แปด จับคู่ซื้อก็ สาม หก หก สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สาม แปด ห้า ห้า แปด นะคะ แปด หก หก แปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ทั้งสี่แนวทางหน่อยเนาะ วันนี้มันเด่นแปดเด้อทุกแนวทางเลยวันนี้ แปดศูนย์แปดหกเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางเนาะ